สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมในช่องบ้านสวนเกษตรวิถีพอเพียงนะครับ ใน อี พี นี้ผมพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับมะขามจัมโบ้นะครับ ซึ่งมันอยู่ในแปลงนี้นะครับ ซึ่งผมปลูกไว้นะครับ มันมีต้นเดียวนะครับ ก็คือว่าพอดีมีพ่อค้ามารับซื้อถึงบ้านนะครับ เป็นมะขามจัมโบ้นะครับเพื่อนๆ โอเค ไปดูกันเลยนะครับกำลังเก็บผลผลิตในการขายอยู่ครับผม โอเค ไปดูครับผม ทำอะไรครับ โอ้เล่นแหนแดง โอเค โอเคครับเพื่อนๆครับ อันนี้ต้นมันนะครับเพื่อนๆ โอเค ไปดูข้างบนนะครับ ครับผมกำลังสอยมะขามกันอยู่นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือทำการเก็บ มะขามนะครับ ลูกที่มันโตได้ผลผลิตนะครับผม ก็คือจะเอาไปทำเป็นมะขามแช่อิ่มนะครับ โอเค นี่นะครับ ทำการเก็บ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าได้เยอะขนาดไหนนะครับ ครับเพื่อนๆครับทำการเก็บอยู่นะครับ ผม อสอบถามพ่อค้าที่มารับซื้อนะครับ เป็นมะขามพันยักษ์นะครับ หรือว่ามะขามจัมโบ้นะครับ ราคาก็กิโลละสิบบาทนะครับ บ้านเราแบบราคาแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับ ผมก็คือรับซื้อกันอยู่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ช่วงสุดท้ายว่าได้เยอะขนาดไหนนะครับ ผมโอเคครับ ครับผม เราเก็บผลผลิตแค่ต้นเดียวนะครับ เพื่อนๆ ก็คือต้นนี้ต้นเดียวนะครับ เพราะว่า ต้นอื่นเรายังไม่โตเต็มที่นะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปดูช่วงสุดท้ายนะครับ ว่าเราได้กี่กิโลนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ มาดูกันนะครับ ก็คือมะขามนี้ต้นเดียวนะครับ เป็นมะขามพันยักษ์นะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือว่าผม ทำการพ่อค้ามาซื้อที่สวนนะครับ ก็คือเป็นมะขามจัมโบ้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็จะเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ อันนี้สุกแล้วครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับ อันนี้ชั่งออกมาแล้วนะครับ ประมาณสิบห้ากิโลนะครับ ถ้ารวมตัวนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบกิโลนะครับผม ถ้าขายก็ขายแบบราคากันเองก็กิโลละสิบบาทนะครับเพื่อนๆ โอเคครับผม ขอจบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ